ร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์ออกไปแล้ว ก็แชร์ออกไปอีก คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เพียงเท่านั้น เอาเร็วเข้ามากันได้ แต้ว ถูกเราวันนี้ไหมคะ เดี๋ยวดูให้เจ้า ไพ่บอกว่า
ถูกเราวันนี้ไหม
ไม่ถูกลาว ไม่ได้ถูกอ่ะ ไม่ได้เสี่ยง
ห้าสิบห้าสิบ
ไม่ได้เสี่ยงอ่ะ มันไพ่มันไม่ได้ขึ้นเป็นเหรียญก็เลยไม่ไม่กล้าบอกว่าถูกนะ อืม ถ้าไพ่ขึ้นเป็นเหรียญมันก็ดี แต่นี่ไพ่มันบอกมันเป็นการมันเหมือนกับว่า
สวัสดีค่ะ
ได้จากงานซะมากกว่า นะแต้วนะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับเคาะใจนะคะ
กดแชร์ออกไปแล้วเจ้าเคาะใจเข้ามาแซ่นะแล้วเคาะใจให้หน่อย